กบบ้านๆหนูบ้านๆหนูนา เป็ดไก่ครับ ตลาดลาวบางบอน คุณยายสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้สบายดีคุณยายมื้อนี้มาสาย
มาเลยสบายดีมีไข่เลยกุ้งมีปลาซิวมีมะขามป้อม
มีทุกอย่างนะคุณยายมื้อนี้ดูดิของเรา
จ้ามีมันเป้ามีงัวน้อย
มีงัวน้อยมีมันพร้าว
เขาเรียกอะไรนะ จ้าปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าวจานจังบาทละยาย
จ้าเทียนน้ำเปล่า80 บาท
80 บาท
ลำเปล่า จ้า มาเลยมาเลยของอีสานบ้านเฮาจ้า
มีแต่แนวแซ่บๆครับ
ค่ะผักแกงขมจ้าบางบ้านก็ผักอีไรอะไรนี่
อันนี้ มันสีขมปี๊ดเลยเนาะยาย
จ้าขมออม
ครับ ครับ
อร่อยมาก
ต้องละ150 บาท ปลาเนื้ออ่อนครับงามๆนะครับ ตักกะแตนครับเป็ดไก่มีทุกอย่างครับ ขางัว100กระปูนี่ไม่จักบาทไหมคะ30 บาท2ไม้50ครับมีหมอลำนำหมด ให้ตังหมอลำหมอลำครับ ครับ สายแล้วของก็ยังเยอะอยู่นะครับ ร้านนี้ สวัสดีครับพี่ดีครับครับขายดีครับ ครับครับผม มื้อนี้มาสายครับ ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนพี่ก็ได้ครับขายประจำอยู่นี่แหละครับครับ ปลาอ้วนบางบอนครับ ใส่กรอกครับ ครับ ยางเลาะกันเด้อพี่ เห็ดก็ยังมีอยู่เนาะนี่ เห็ดไข่ครับ อ๋อเห็ดน้ำหมอกมาพี่ครับ
ไม่กลัวเหรอ
หนูนาครับเห็ด เบิดฤดูกาลแล้วเนาะฝนจะเบิดแล้ว
ปลาลากกล้วยค่ะ
อ๋อทายแม่ค้าคนงามกัน <laughs> ครับ วันนี้มาสายครับ ครับ
ในยังแล้ววะไอ้
สื่ออีหยังมือหนามยานาง สื่อกุ้งแน่ทั้งนู้น ครับ
เอาเสร็จละใหญ่ไปดูต่อ
นู้นอยู่คุณมันยางน้ำหลังเลยนี่
ขยันไปขยันมาก
แม่ค้าครับถุงจักบาทเห็ดปวกนี่350ครับ จะเบิดฤดูกาลเห็ดแล้วเลยครับมันจะหนาวแล้ว350งามๆ
งูอยู่น้ำกัน เอายังจ้าเลือกได้เลย
กบย่างข้าวเหนียวใหม่ไก่ย่างครับ
มีย่างใส่ไก่มีย่างกบจ้ามีเข่าหนึ่งค่ะ
ย่างใส่ไก่ย่างกบ
มีเข่าขาวเข่าดำเด้อจ้า
ดูเราขัวบักบกก่อนนี่
ราคาที่ไม่แบ่ง
หอมไถ่บักบกเจ้า
จะเอาเท่าไหร่ก็แบ่งได้ค่ะ
ให้เบิ้งในเด้อ
จ้า
ครับ ขัวบักบกครับ
เบิ่งได้ชิมได้จ้า
ครับ
จานละซาวเดียวค่ะ
ผมเสียบักบกนี่แล้วฮะ เอาให้อ่ะเราเดินดูต่อครับคนเยอะครับสายแล้วคนยังเยอะอยู่เลยครับ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะครับถึงแล้ว ตลาดลาวบางบอนครับ หรือว่าตลาดสดสิริชัยนะครับ ก็ปุ้ยไม่ได้มานานประมาณเดือนหนึ่งครับ ตรงนี้มีศาลเจ้าครับ ดูดิคนยังรุมอยู่เลย ถ่ายคนแล้วกัน สายแล้ว พ่อค้าหมดเกลี้ยงแล้ว โอ้โห เหมือนแจกฟรีเลย ดูไก่บ้านครับ
เห็นไหม3 ขีดพอดีเลย100
โอ้
ဒါလေးရှိတယ်လေပြီးအဲ့ဒါအယိုးပြုတ်စားနော်ဟိုကချစ်ပါပဲမယ်
ถือได้ปะเดี๋ยวมันไปทิ่มขาเขา
พอดีไหมอ่ะ
เอานี่ไหม อ่ะตลาด ดูปลาย่างกบย่างครับ <laughs> สดจริงครับ <laughs> สดจริงครับสดจริง ดูดิ โอ้ของกินสายก็ยังของหลายอยู่ คุณยายสวัสดีครับ
ครับผ
โอ้สบายดีคุณยายมื้อนี้มาสาย
ม มาเลยสบายดีมีไข่เลยกุ้งมีปลาซิวมีมะขามป้อม
มีทุกอย่างนะคุณยายเหมือนดูดิของเรา
จ้ามีมันเป้ามีงัวน้อย
มีงัวน้อยมีมันพร้าว
เขาเรียกอะไรนะ
จ้าปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าวจานจังบาทอะยาย
จ้าเทียนน้ำเปล่า80 บาท
80 บาท
ลำเปล่า
จ้า มาเลยมาเลยของอีสานบ้านเฮาจ้า
มีแต่แนวแซ่บๆครับ
ค่ะผักแกงขมจ้าบางบ้านก็ผักขี้ไทยอะไร
อันนี้มันสีขมปี๊ดเลยเนาะยายครับ
จ้าขมออม
ครับ
อร่อยมากเลย
ผมเดินก่อนเด้อครับคุณยาย
ผ
ครับขายดีๆครับ
ม ครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินเดินครับ
จ้าเดินเดิน
ขอบคุณครับ วันนี้เรามาสายแล้วครับจะ10 โมงแล้ว ดูกบ มีปลา ขีดละ50 บาทปลาเรา ตลาดลาวบางบอนครับตอนสายๆครับ ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่ตลาดสดสิริชัยนะครับ ดูดิ ดูปลาเราพ่วงละ150 บาท ปลาเนื้ออ่อนครับงามๆนะครับ ตั๊กแตนครับเป็ดไก่มีทุกอย่างครับ ขางัว100กระปูนี่ไม่จักบาทไหมครับ30 บาท2ไม้50ครับมีหมอลำนำหมดนี่ <laughs> มีหมอลำพอ โอ้บรรยากาศคึกคักครับ ดูปลาช่อนครับ ดูปลาไปแล้วครับปลามันสดครับ เดี๋ยว ให้ตังหมอลำอ่ะหมอลำครับ ครับ สายแล้วของก็ยังเยอะอยู่นะครับ อันนี้บักหอยถุงละ100ครับ จีโปมถาดละ100โอ้ร้านนี้ สวัสดีครับพี่ดีครับครับขายดีครับ ครับครับผม มื้อนี้มาสายครับ ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนพี่ก็ได้ครับขายประจำอยู่นี่แหละครับครับ ป๋าอ้วนบางบอนครับ ใส่กรอกครับ ครับ ยางเลาะกันเด้อพี่ เห็ดก็ยังมีอยู่เนาะนี่ เห็ดไข่ครับ อ๋อเห็ดน้ำหมอกวะพี่ครับ
ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอ
หนูนาครับเห็ด เบิดฤดูกาลแล้วเนาะ
อันนี้ปลาอะไร
ฝนจะเบิดแล้ว อ๋อปลาลากกล้วย ว่ามันซีบูมีของอ่ะสายละของยังหลายอยู่ดูหน่อไม้ครับ
ใช่ถั่วนี่ไหมที่เราดูอ่ะ
หน่องามๆสะเดากำละ10 บาทหมดสะเดานี่
ที่เราดูในคลิปใช่ไหมอันนี้คำเท่าไหร่
มาปลาซิตัวไหม
สะเดากำละ10 บาท เอาไปลวกไหมงามๆ สะเดาเริ่มออกแล้วครับ ทายแม่ค้าคนงามกัน <laughs> ครับ วันนี้มาสายครับ ครับ
ในยังเราบอกอ้าย
ซื้ออีหยังมือน้ำยานาง ซื้อกุ้งแน่ทั้งนู้น ครับ
เอาเสื้อละใหญ่มาอยู่แต่
นู้นอยู่พุ่นเป็นยางน้ำหลังเลยนี่
ขยันไปขยันมานี่เนาะค่ะเฮ็ด
โอ้ไปเรื่อยๆครับ มันก็
ขยันเดินทางดิ
หารายได้นิดๆน้อยๆครับ
อ๋อพอได้อยี่แม่นบอกค่ะพี่
มัน พอได้อยู่ครับมันก็ม่วนอยู่ได้ล่ะไปเรื่อยๆครับ
อ๋อมันต้องขยันเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอาใหม่ออนดีนะค่ะพี่
ซื้อน้ำไม้ไปแกงไหมเรา เอาไปแกงเปรอะ
ซื้อทุกตลาดเลยนะหิ้วกัน อันนี้เท่าไหร่นะ
อันเขาเอิญเห็ดโคนหน่อยมันเป็นเห็ดปวกปลูกไหมคะพี่เห็ดปวกอีหลีหนูเบิดแล้ว
เห็ดปวกเล่นๆเห็ดปลูกเลี้ยง
เออคอยบอกว่าถือ เออเห็ดปลูกเลี้ยง
เห็ดปวกเลี้ยงครับ
เห็ดปวกแถบ
เห็ดปวกแท้มันเบิดฤดูกาลแล้วเนาะครับ
เนาะเห็ดปวกธรรมชาติมันเบิดละโอ้ยเนาะ
ครับ
ก็พี่แน่กับบ่ได้ตัวนี้
อะไร
พูดผิดหน่อยก็ไม่ได้แล้วเนาะ
อันนี้เอานี้ใส่มาก็ได้
บักอือครับ
อันนี้เห็ดปวกอันนั้นเด้อ
ขอบคุณครับไปแล้วเด้อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับครับผม เรามาดูฝั่งนี้ก่อนมา เดินให้ทั่วเลยไหนๆก็มาแล้วเรามาสายวันนี้ ปลาซิวปลาขาว
เอา40 บาทไปเลย
ฮะเบิด ถุงละ40หมดนะ
ครับผมเอามาให้เลยขาย50
ครับ
บาทเอาไปถุงแต่40 บาทครับผม
ครับ
ส่งโปรครับผม
ส่งโปรแล้ว ปลานิลครับ มีส้มหมูส้มวัวส้มเนื้อ โอ้บางร้านเพิ่นก็เก็บของเลยมันสายเนาะ ดูไก่ย่างเราก็เป็นตาแซ่บนะ
เอาสองใบบอกแมน
ไก่ย่างคือเป็นตาแซ่บครับ ดูฝั่งนี้คนก็ยังลุ่มอยู่ครับ มีต้มเนื้อ ต้มเนื้อแซ่บๆครับหอมๆ อันนี้เขาเอิ้นบักหอยอหย่างวะบักหอยเดือบ่หรือหอยกระต่าย สะเดางามๆ10 บาท ปลาซิวงามมากเลย ดูดิ เลือกได้ถามได้ไหมครับ โอ้เห็ดปวก ถุงจักบาทเลยนะ
จากดูชามแม่ค้า
แม่ค้าครับถุงจักบาทเลยเห็ดปวกนี่350ครับ จะเบิดฤดูกาลเห็ดแล้วเลยครับมันจะหนาวแล้ว350งามๆ ไปเราตรงไปเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว บรรยากาศตอนสายๆครับมีผักขะแยง
10 บาทเหรอ
ถามเราด้วยละ
อยากได้ไอ้ตัวเป็น
เนี่ยมีของกินเยอะครับอาหารอีสานบ้านเฮา นี่เราย่างให้เลยกบ บางร้านเขาก็หมดแล้วนะครับ วันนี้เรามาสายกัน ดูไก่บ้านตัวใหญ่ๆเลย เดินตรงไป อันนี้มันสักคู่
บ่ได้ได้เขาเห็นหมด
ปลาซิวตัวใหญ่ๆ อึ๊บคนเยอะ โอ้ยเขาเมาแล้ว
เมาเด้อจ้าเด้อ
เบิดเกี่ยงแล้วเราเถื่อนี่ บอกถ้ามาไม่ถูกนี่ปักหมุดมาที่ตลาดสดสิริชัยครับตรงนี้ครับ ดูหอยแครงโลละ125 บาทโอ้ ปลาตัวใหญ่เลยหอยแครงครับตัวเบอเริ่มเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยหอยแครง ก็ร้านค้าเขาก็รับคนละครึ่งกันเยอะนะครับ ดูบรรยากาศครับตอนสายๆนะครับ ยิ่งสายคนก็ยิ่งเยอะครับฝั่งตลาดสิริชัยนี่ครับ บอกใครปักหมุดมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่ตลาดสดสิริชัยนะครับแล้วเดินเข้ามาข้างหลังนิดหน่อยครับ เขาจะมาขายทุ
หมดนี่60 บาทเลยจาก120มีคนละ
กเช้าวันอาทิตย์ครับ
เอามา60 บาทคนละครึ่งผมเอง
60บาทคนละ
ก็หมดเนี่ย60 บาทไปเลยพี่
เนี่ยบรรยากาศครับตอนสายๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 9:30 แล้วครับ ถ้าจะมาซื้ออาหารอีสานก็แนะนำให้มาแต่เช้าหน่อยนะครับพอสายแล้วของมันก็หมดเร็วครับ บรรยากาศตอนสายๆครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ปี 2568 ครับ เนี่ยบรรยากาศครับยังคึกคักอยู่เลยครับ ไปดูเป็ดไก่ครับ เป็ดไก่
ตัวนี้ของไผ่นี่ เอาอีกก่อนนี่ผู้เจ้าไอ้ก่อน ผู้เจ้าไอ้เอื่อยก่อน
โอ้คนเยอะครับวันนี้ครับ เป็ดไก่ครับฝั่งนี้ครับปลาหมอปลาตะเพียน ปลาดุก ตัวเบลิ่มเลย ปลาไหลครับ บางร้านเขาก็หมดแล้วนะครับก็เก็บร้านกันแล้วครับ แต่เป็ดไก่นี่น่าจะขายทั้งวันครับ เนี่ยก็ทำให้เลยครับถอนขนให้ ครับเดินดูก่อนจ้ะเป็ดไก่ครับ ครับ
กบมันเขาง่ายมันตัวใหญ่เลยล่ะสิเบิดนาละเด้อ
เป็ดครับ โอ้ยกบเขาง่ายแล้ววะ กบเขาง่ายวะ
แม่น เฮ็ดนี่จำสินลาย
มันสิจำศีลแล้วมันหนาวแล้ว ผักครับ
มันคอยขึ้นเองเป็นกระสอบ
มีกบย่างด้วยนี่
งูอยู่น้ำกัน เอายังจ้าเลือกได้เด้อ
กบย่างข้าวเหนียวใหม่ไก่ย่างครับ
มีย่างใส่ไก่มีย่างกบจ้ามีข้าวหนึ่งค่ะ
ย่างใส่ไก่ย่างกบ
มีข้าวขาวข้าวดำเด้อจ้า
ดูแล้วขัวบักบกก่อนนี่
ราคาที่ไม่แบ่งหัวขาย
หอมไถ่บักบกเจ้า
จะเอาเท่าไหร่ก็แบ่งได้ค่ะ
ให้เบิ้งเนี่ยเด้อ
จ้า
ครับ ขัวบักบกครับ
เบิ่งได้ชิมได้จ้า
ครับ
จานละซาวเดียวค่ะ
ผมเสียบักบกนี่แล้วฮะ เอาให้จานหนึ่งด้วยกันครับ
จ้า
ไม่ได้กินนานนะครับหมักบก ครับผม หมักบกขัวครับ เนี่ย จานละซาวครับ เราห้อยเกลือนำเลย
จ้ามันยังมันๆเข้ม
มันๆเข้มๆครับ
เอาไหม
ปะเรากลับแล้ว
ไปซื้อผักขะแยงก่อนไป
เอามา
งามปะ
มีแมลงด้วยครับ แมงสะดิ้งจิ้งหรีด อึ๊บ มีจิ้งหรีดมีแมงสะดิ้ง ผักขะแยงกำจักบาทแล้วครับนี่
ก็จะเอาแม่
เอาให้กำนึงอ่ะ ดูบรรยากาศครับ อันนี้ครับ
4 โล
ครับ กบบ้านๆหนูบ้านๆหนูนา เป็ดไก่ครับ ตลาดลาวบางบอน คลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรามาสายครับจะ 10 โมงเช้าและของก็ยังเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าอยากได้ของมาเลือกสดๆใหม่ๆนี่ให้มาแต่เช้าครับ ประมาณ 6 โมงเช้านี่ของเขาจะลงใหม่ๆเลยครับ ในส่วนของอาหารอีสานนะครับ เนี่ยบรรยากาศสายแล้วก็ยังคึกคักคนเยอะอยู่ครับ มาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่ตลาดสดสิริชัยนะครับ ถนนเอกชัยครับ เขตบางบอนครับ เนี่ยบรรยากาศตอนสายๆครับ คนก็ยังเยอะอยู่ครับสายๆแล้ว เนี่ยมีผักดังขมผักดังส้ม ตัวต่อ มะกอกไว้ใส่ส้มตำก็มีครับสะเดานี่งามมากเลยสะเดากำลังออกครับหน้านี้ ก็เดี๋ยวปุ้ยปิดคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ โอ้กระปูคือตัวใหญ่นะ มีกระปูย่าง ถ้าเราเดินมาตรงนี้ก็เป็นถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ลัดออกถนนพระราม2ได้ครับตรงนี้ครับ